นี่คือปลาช่อนอเมซอนครับอารัมไพมา นี่ฮะ มองเห็นไหมครับ มันมีเงาน้ำนิดหนึ่งนะฮะนี่ อ่ะลุงลองให้อาหารให้ดูสิ นี่เวลากินมันจะ กินยังดุเดือดนะฮะให้ยาวเลยให้เลยลุง มันต้องล่อไว้ดิ มีปลาเลดเทลด้วยนะครับนี่ ตัวประมาณ1.50 เมตรนะครับ ความยาว นี่ครับ ท่านใดอยากตื่นเต้น ต้องลองครับ นี่ฮะ ภาพจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย โอ้โห หมดแล้วครับ นี่ฮะตัวแดงๆนี่ปลาเลดเทลครับ ปลาดุกในแม่น้ำเมซอน มีหลายตัวเลยนะครับเนี่ย นะฮะ ลูกค้าก็จะมาเที่ยวกันประจำ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ต้องลองนะครับสวัสดีครับ